เวลาเล่นเกมแล้วผมไม่เอาอะไรเลย แม่บอกว่าไม่ได้ยังไงปิมก็ต้องเรียนลูกมึงอยากลำบากเหมือนกูเหรอกูอยากเรียนแทบเป็นแทบตายแต่มึงคือความหวังของกูที่กูจะได้ส่งลูกคนหนึ่งเรียนจนจบโอเคแม่เราอยากให้เราเรียนเราก็เรียนก็ไปสมัครวัดอุดมรังสีแต่ก็ด้วยมันก็เต็มแล้วเพราะว่าระยะเวลาที่ผมไปสมัครมันนานอ่ะเขาสมัครกันหมดแล้วเขามีที่เรียนกันหมดแล้วผมยังไม่มีที่เรียนเลยผมก็หาที่เรียนไปทั่วครับจนกระทั่งมันเป็นทางออกสุดท้ายคือผมต้องไปเรียนไกลบ้านมากๆหาโรงเรียนที่มันยังพอรับเด็กนักเรียนอยู่ตอนที่ผมไปสมัครเนี่ยอีกประมาณ2อาทิตย์โรงเรียนจะเปิดเทอมแล้วผมไปสมัครที่โรงเรียนวัดรางบัวอยู่เขตภาษีเจริญครับที่ผมไปสมัครตรงนั้นเพราะว่าพ่อผมอาผมเรียนจบที่วัดรางบัววันแรกที่ผมไปครับไปกับแม่2คนแม่ปิดร้านเลยนะฮะวันนั้นพาผมไปสมัครเรียนลงรถเมล์เสร็จปุ๊บเราก็เดินเข้าซอยเดินข้ามสะพานผมเห็นโรงเรียนนี้แว็บแรกผมชอบโรงเรียนนี้เลยมันดูสะอาดมากเลยครับพื้นโรงเรียนอ่ะมันไม่เหมือนที่โรงเรียนวัดศรีนวลอ่ะมันพื้นโรงเรียนมันมีหลายสีมากเลยมีแป้นบาสมีโกมีอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีสนามหญ้าผมก็เข้าไปปุ๊บมีคุณครูเขามายืนอยู่อ้าวคุณแม่มาทำอะไรคะอ๋อพอดีว่าพาลูกมาสมัครเรียนยังทันไหมคะอ๋อยังทันค่ะยังทันค่ะเดี๋ยวเชิญอาคาร2เลยก็โอเคครับผมก็เดินไปมีความสุขมากตอนนั้นกำลังจะมีที่เรียนกำลังจะได้เรียนหนังสือครับก็ไปก็ไปก็เดินตามเข้าไปนี่แหละแม่ผมก็ไปนั่งรอเรียกคิวก็ไปไหว้ตามโต๊ะถ้าปิมจำไม่ผิดเนี่ยมีประมาณ8โต๊ะครับผมก็ไปไหว้ปุ๊บเซ็นชื่อสวัสดีครับเซ็นชื่อเซ็นชื่อปิมบอกก่อนปิมเป็นคนมือหนักมากนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังใน part หน้าแล้วกันว่าทำไมผมเป็นคนไม่ค่อยไหว้คนที่เห็นว่าปิมไหว้คนเนี่ยถือว่าปิมพัฒนามาเยอะมากเลยนะผมได้ที่เรียนแล้ววัดรางบัวนั่งรถเมล์กลับบ้านคุยกับแม่แม่ปิมจะตั้งใจเรียนนะบอกแกปิมจะตั้งใจเรียนนะแม่มึงตั้งใจเรียนก็ดีแล้วเรียนแทนกูกูไม่ได้เรียนกูก็อยากให้มึงเรียนแม่แล้วแม่จ่ายไปกี่บาทผมก็ถามแม่อย่างงี้แม่จ่ายไปกี่บาทมันเห็นมีค่าหนังสือค่าอะไรด้วย 8,300 บาทผมตกใจเลยครับเฮ้ยโรงเรียนวัด 8,300 บาทเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แล้วแม่มันทำไมมันแพงจังอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกวันนี้ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับว่าทำไมมันถึงจ่ายไปแพงขนาดนั้นมาถึงบ้านแม่ก็คุยเลยปิมต้องตั้งใจเรียนนะลูกแม่กู้เงินคนอื่นมาให้ปิมเรียนนะแม่ไม่มีเงินแม่ต้องไปกู้เงินจากป้าคนนั้นแม่ต้องไปกู้เงินกับเจ๊คนนี้มาให้ปิมเรียนปิมต้องตั้งใจเรียนนะลูกแม่ผมรู้มาว่าโรงเรียนวัดรางบัวเนี่ยมีเรื่องราวมีการแบบมีตีกันมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากข่าวมันดังครับแต่ว่าผมไม่มีทางเรื่องจริงคือผมไปสมัครเรียนช้ามีแค่โรงเรียนนี้ที่รับผมก็โอเคคิดในใจเราจะตั้งใจเรียนครับจนกระทั่งเปิดเทอมวันแรกผมตื่นไปเรียนเนี่ย6 โมงเช้าวลวัดรางบัวปุ๊บพักวุฒิปิ่นไปหาขึ้นรถเมล์ ตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม